โอเค สวัสดี user ท่านวันนี้มาเล่น map PARKOUR กันแล้วนะครับผมอ่า อันนี้น่าจะ map นี้น่าจะเป็น หนึ่งจุดแปด ขึ้นไปนะ <laughs> เพราะไม่เพราะไม่มีบอกระบบว่าเวอร์ชันไหนด้วยเหมือนกันนะฮะตั้งแต่ map ที่แล้วแหละ อันนี้ก็ให้เล่น normal ปรับเรียบร้อยเหลือก็ไม่มีอะไรแชร์ user แล้วหนึ่ง speed คืออันนี้ dead นะฮะ ก็ speed ใช่ไหมโอเค checkpoint หนึ่งแล้ว นี่ไฟ <laughs> คือมันก็ง่ายๆเนาะพูดง่ายๆเลย fire speed แล้วก็ checkpoint เยี่ยม แล้วก็ jump เหมือนรู้นะ ดูฝรั่งมา <laughs> ไม่ใช่เลยนะฮะแล้วก็อุ้ยโอเคสิ checkpoint สิเฮ้ย เดส no อ๋อเฮ้ยเอ้ยมันไหลเองมันไหลมันไหลเองมันไหลเองเมื่อกี้มันเฮ้ยมันไหลเอง checkpoint โอเคแล้วก็เนี่ยหืมตัวนึงเกมมาสองให้แล้วด้วยนะ แล้วเราไปไงเนี่ยอ๋อเกมมาสองอ๋อเฮ้ยแล้วไป เดี๋ยว โอ้โห เฮ้ยโอ้แล้วตรงนี้โอ้โอ้โหวิ่งเลยเดเย่อ้าเดี๋ยวสองโอ้ my god แป๊บนึงไฟแล้วก็พุ่งไปโดนตรงนี้ตาย Oh my god โอ้โหวิอึชอุ้ยอู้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 จะตายไหมฮะ จะตายไหมฮะ มีปุ่มไหมไม่มีนะ อ๋ออ๋อ เมื่อกี้เป็นทางทางนี่หว่า โอ้ ดูแหละ <laughs> ทำไมให้ reset โอ้ what <laughs> เดี๋ยว อือหือเดี๋ยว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 โอ้ ได้ละ <laughs> และนี่ speed เออโอ้ โอเคโอเค โอ้เอ้า เฮ้ย อาหารหมด อ๋อ อันนี้คือของกินเหรอ อ๋อ อะไรข้างล่างเนี่ย เออ ลง What Oh my god ได้แล้ว นี่ก็หิว โอ้ โอ้เจริญแล้วเจริญแล้ว วิ่งไม่ได้แล้ว เออไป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  เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ว่าติดตรงนี้นิดเดียวเดี๋ยว เฮ้ยติดหัวเฮ้ยโอ้ my god เฮ้ย ตอนนี้หิว ทำไมมันสโลว์งั้นนะ โอเคโอเคบล็อกนี้บล็อกนี้ เฮ้ยอือหืออือหือยากจริง ยากจริง โอเค ไปเลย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 เฮ้ย โอเค คือถึงอยู่แล้วถ้ามัน stop ตรงตรงนั้นก็ อืมเจริญครับ เดี๋ยวมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเปล่า ไอ้ขึ้นดิไอ้เอ้ยขึ้นดิ เออ เจริญ แบบนี้ไม่เคยเล่นนะฮะ เจริญ เฮ้ยยี่สิบสี่เลนแล้ว เดี๋ยวมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเปล่า ตอบตรงนี้เอ้ย โอ้ไปเองดีกว่า สบายใจกว่าเยอะ โอ้ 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 วีดไฟเออร์ ไฟเออร์ ไฟเออร์ ทุบไม่ได้ด้วย โอ้โห ไอตรงนี้มันหิวนี่หว่า fire โอ้ย โอ้ย เอาแล้ว ไม่ถึง ต้องไปตรงที่นู้นใช่ไหม อ๋อ save point โอ้ อืม ไม่น่าตายนะบางที โอ้โอ้โอ้มันไหลเองมันไหลเองมันมันไหลเองผมปล่อยเองนะผมปล่อยแล้วนะผมปล่อยนะ มันไหลเองมันไหลเอง โอ้ normal อะไรวะเนี่ย คือห้ามกระโดดด้วยนะเมื่อกี้ไอ้ตรงนั้นอะห้ามกระโดดด้วย นะฮะ โอ้โหลำบาก What โอเคเจ็บ เออ รู้แล้วว่าเจ็บ นี่ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย แล้วก็เลือดโอ้โห แค่นี้ก็จบปะเออ เออแค่นี้ก็จบปะทำไมเราไม่วางตั้งแต่แรกแตงจับแล้วโอ้โหเราเล่นไปเฮ้ยเดี๋ยวอย่างนี้เลยเหรออ่าเล่นหน่อยตายแล้วเออจบแล้วครับ โอเคเกมหมดได้ <laughs> จบแล้วเออเออเราได้กลับ <laughs> แป๊บปุ๊บโอเคก็ซียูทุกท่านคำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับผมก็นี่มาดูข้างบนหน่อยวงจร <laughs> นี่คือมันไหลเองอะเนี่ยเลยนะปล่อยเนี่ยเนี่ยไหลเองเนี่ยไหลเอง speed ไฟเนี่ยหิว แล้วจะเด็ดเพิ่มทำไมดูนะเนี่ยซีซีเอ็ดเมื่อกี้ <laughs> โอเคโอเคแล้วก็ขอบคุณที่ที่มารับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์และติดตามกันด้วยนะเจอกันคลิปหน้าครับผมสาม สอง หนึ่งวู้ฮู้